พ่อปรุง
読書。あらあらあら。
สวัสดีครับมินาซัง
สวัสดีครับ皆さん、ホークバ
<laughs> นานมากเลยนะครับ
生
นานมาก
生
นานมาก
生
ทุย
ああ。
นานมากไทโกะ นานมากที่ไม่ได้ทำพ่อปรุงลูกชิม
遠い。
เดนอาจารย์ตัวปะปา ผมว่าน่าจะหลาย
ドルクサードクサドクサド
ลูกสาวเนี่ยหลายเดือนมากเลยนะครับตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว
クサドクサ
นั้นใจเด็กกะอีมานั้นใจ
あとよんさい。
ยงใจ ประมาณห้าเดือนได้นะ
でもちっちゃい時はさんさい。
อืมตอนใจ
でも赤ちゃんの時はにさい。
อืม
だってちっちゃいもん。
จิตใจมันที่มาว่า โอกียงใจ
でも泣くけどね。
วันนี้เราจะทำ
作りましょう、バチバチ。
ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นไมโครเวฟ ไข่ตุ๋นไมโครเวฟนะครับ เราจะมีไข่วัตถุดิบเราจะมีไข่
卵割りたい牛乳。
แล้วก็ ผมจะเป็นไข่ตุ๋นนมสด นะครับ ไข่ตุ๋นนมสด วันนี้เราจะใช้ไข่สามฟอง เดี๋ยวนะ อันดับแรกเราจะตีไข่ลงไปในนี้ ตอกไข่ลงไปในนี้ ส่วนเครื่องเทศเราก็จะมีดังนี้นะครับ นมสดก็กะเอานะ นมสดเราต้องใช้นมจืดนะครับ
はい。
ใส่หมดเล
牛乳入れた。
ย ให้ใส่น้ำตาลนะครับ ถ้าบ้านเราใช้ใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะ ผมจะใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่คือเด็กๆก็จะชอบหวานนิดนึงนะ ใส่น้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนชาก็พอนะครับ ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนตวงในช้อนเนี่ยมาจากเมืองไทยเลยนะ ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวก็หนึ่งช้อน ใส่ลงไป น้ำ
ナンプラーばっかり。
น้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณหนึ่งช้อน นี่หน่อย นะคนให้เข้ากันนะครับ แครอทนะฮะ ใส่แครอทลงไป ใส่แฮมลงไป ฮัมหมูฮัมหมู ちょっとちょっとこれちょっと待って。ハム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 だけハムだけちょっとこれちょっとハムハム
なんだっけ。
うんハムだけね。
うん。
เราใส่แค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้เอาไว้แต่งหน้า โอ้ นี่ครับ ใส่แล้วก็ตี ตีไข่ให้มัน ให้มันแตกอะ่ะ เอาละครับ หลังจากที่เราย้ายมุมมามุมนี้ ตอนนี้เราก็จะใส่ภาชนะ เราจะใช้เป็นแก้วอย่างนี้นะครับ แก้วนี้เข้าไมโครเวฟได้สบายนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศลงไป นะอ่าคิดอะไรคิดอะไร ตักนี้ลงไปนะครับ ตักไข่ใส่เข้าไป ก็ใส่ผักโรยหน้าเข้าไป
ネギ食べれるでな。
นี่หรอไม่รู้นี่ครับหลังจากที่เราได้สามถ้วยนี้แล้วเรนาจังสวัสดิ์เราก็จะมาแรปนะเพื่อที่จะเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ
こっち。
อ่า
いたたたた。
ลองถ้าถ้ามีฝาปิดก็ใช้ฝาปิดก็ได้นะ
プダプシタシタ
อันนี้เราเราใช้อ่า
プシタシタラプダプシ
เป็น อ่าพลาสติกแรปนะฮะแรปอาหารนะครับ
プダプダプダ。
เอาละครับ ตอนนี้เราจะใส่ไมโครเวฟกันแล้วนะครับเนี่ยวางเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยเราก็ใส่ไมโครเวฟเข้าไป
はい、
สามถ้วยให้มันพอดีกันนะครับ แล้วก็ปิดฝา
上手だ。
ทีนี้เราจะมาสามนาทีนะฮะหนึ่งสอง
加熱の条件を設定して。
สามนาที
しょ。
เราก็สตาร์ทเนี่ย
残りじゅうびょうです。出来上がり。
ばばちゃん。
เรียบร้อยครับ หน้าตาอาจจะไม่ดูไม่น่ารับทานเท่าไหร่นะ แต่คิดว่าอร่อย
じゃん。
ใช่ ก็เลยหน้านี้ก็แหละไทยนิฮงโก
茶碗蒸し。
คาวามุชินะ ไข่ตุ๋น
かいくん。
โซ่ไข่ตุ๋นให้いただきます
いただきます。おいしそう。
ちょくないよ。
おいしい。
どうどう
うん、おいしい。
เราใส่พวกผักพวกอะไรเข้าไปนะฮะ เด็กเขาก็จะกินได้
にんじんだ。
อ่าถ้าเราถ้าเราไม่
パ
ใส่ผักใส่อะไร เด็กเขาก็จะไม่ค่อยชอบกินนะ
ね、切れとるよ。
สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเนี่ยจากขอบคุณค่าวะ
こくんか。
พบกันใหม่นะคะ
こくんかゆか。
นี่พบกันใหม่
ぽっかまい。
อ่าสวัสดีบ๊ายบาย
うんうん。バイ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 。
はい、食べる。ご飯いいよ、ご飯。ん。